มามามานี่สีมารีวิวตู้ฟักไข่เห็ดเองกับมือให้เพิ่งเห็ดแบบบานๆเอาจังติดเอลาละเนี่ยโฟมตะกอนก็นซื้ออันพ่นหมอกมาความซื้อมันเสียแล้วไรบได้นั่นละ่ะเอาน้ำใส่กระซามแล้วก็ใส่อันนี้้างใต้เห็ดแบบง่ายๆนี่น้ำใส่กระซามเลย ของหลกไฟใส่อยู่สำนึคนห้าสิบหกมอนหกสิบจักเรือ่อน,นี่ตู้น,นี่กับตู้โคบตูน้น้ำเู้นเนี่ยลูกชายมานำยังพอท่านได้ยิงไข่เอาออกอันนี้ไปล้างตักแดดมาว่าสิ่อาเข้าไหมนี่ ธาตุหนึ่งก็ได้อยูเจ็ดสิบสองหน่อยเฮ็ดอว้อย่องน้อยอันนี้ก็ได้เอาเตะไข่อย่างนี่มาตัดต่อนิ่มๆ,ๆใส่อันนี้ก็เป็นธาตุที่เอาใส่อันนั้นเนาะอยู่ในตู้น้ำเส้นละอันนี้ก็ได้เนี่ยทีลือมันลดลงตังไว้สามสิบห้าหาสามสิบเจ็ดจุดห้าลวมันกะติดขึ้น 3ามสิบ้าหาสน้ำอันนี้ยินลูกยินลิ้นนี่สิปิดถาดน้ำตั้งใต้ดงังเครงอันกับไข่อันนดึง้นึงเครื่งเอาดึงตัวนี้ขึ้นมันกสิต,ตขึ้นอันนี้มือนึ่งสองสาือกระหออีกแล้วเอามอื้เสานี่นี่กับไข่ นี่เป็นไข่มแมลงที่เอาเข้านง่มเลงเก็บตื่นใส่มันได้ฮอดหกเจ็ดสิบแล้วเอาเข้าละนี่นนี้เฮ็ตเองจะเก็บเอาน้ำมันนี่ละห้านคข้าขายไขย่ขอกะเจ้าซื้อกระเจ้ากับพ่อ้ขายกระเจ้าให้ละสามารถประยุกต์ได้ยู่เจ็ดสิบอสองทานนี่ก็ร้อยสี่สิบสี่สี่าน มันก็ถือว่าออกออกดีลูกไก่เขาก็ได้เป็นสามสี่ร้อยห้าร้อยแหละแต่ว่ามันพบปัญหาอยู่ปนว่าทุกๆของวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์รถไฟมักดับจะทำใจเลยออกครึ่งต่อครึ่งก็เอาถัากออกกส็สุนลายก็ออกครึ่องลายนี่บ่อนเกิดถาดเกิดได้นี่ได้นี่เวลามันเกึศมันก็ตกลง๊กเสน่ห์ นี่ลูกไก่ก็เอาไปนอกหมดละอืมแลไกลอ่ะนี่ท่นได้แย่งเสือ้อสำคัจริน,นี่อันนี้ฟักวันที่12เดือน6อันนี้วันที่18ห่างด้ยวย6เมือ6เมือถือว่า6เมือเหล่าเข้าเรียบรอย้อยอัดตึบบันทนน่าได้อัดเจ๊บก็ได้แต่ว่ามันก็ได้อยู่ประมาณ แปดสิบอรน่นอนอบุกเต็มร้อยละเพราะว่าไฟมักดับดับทุกๆวันซุกเสาร์อาทิตย์ดับทุกทิศทุกเสาร์ทุกมื้อเพราะมันสุกมกนันอะเตรียมท่อใจเลยอันนี้กัะไข่กิบออกอันนี้กับมุลรลงกับเอาเข้าตู้อีกมืออื่นกับไฟดับอ,อีกอไฟจะพาไปเบิ่งไก่ออกมามันเดี๋ยวไล่คือที่เห็นหระไก่้แล้วมือหน้าอย่างรีวิวไกล้มัน,นรีวิวตู้ฟักก่อน นี่เองเจ้าเองอันนี้ก็สร้างซื้อมาทำอันนั้นแหละมันยังก,ก็ะตัฟักไข่ตาไก่แจ้ะนะสร้างซื้อมันติดมาทำอันนี้แผ่นอะคริลิกตัวนี้หม้อก,กับม้าก็ใส่นทนทนทน,ทนตัวนี้ทนทานยอมรับว่าทนผมไปรีวิวให้เขาได้ทนแทะ2ปี3ปีแล้วแบตกับบริเปลี่ยนนี่ตัวนี้ ตัวนี้กัใส,ส่งานตลอดเลยได้ว่าสไตล์ไปว่าสองปีมานี้ละสักสี่สโมงเลยผมมีมือในวั like like, er สิบุริฟักฟักตลอดการบริดับนอกจากไฟดับมันกับบรนยังตัวนี้ทนสุดเอามากับไริตั้งเลยแปะกาวแปะๆปะใส่ใส่เลยไฟกับ่วงเดียวทนทนซื้อมานำเขา สั่งมาแต่พวกนั้นฟังไทยหมดเลยสั่งมาแล้วก็ข้ามเดานี่มันมีอันนี้อยู่นี่อันนี้ก็จนเปื่อยแล้วนี่เม่งเหมืนหูเหมืนห้างละมันดุนละโศกปีปลายละกิดไายมาหลายละอ้าวหลายนาทีละรีวิวให้เบิ้งตู้ฟักไข่เฮ็ดเองกับมือฮัลลลูกชายมานั่งเบิ้งตู้ฟักไข่ นิดเองฟักเองได้หลายเลยปีกไก่นี่ก็เกือบพันตัวปีนี้ก็ได้ละสี่ห้าร้อยแล้วยังฟักอยู่นี่ก็ยัง้อยป่ายแล้วนี่แล้วก็ยังเสียเอาเข้าอีกประมาณร้อยห้าหกร้อยละปีนี้ก็ได้ยังบนญมืดใกล้มันกายังไข่ไปเรื่อยๆไกลสี่สิบเมตรอ่า